ตอนนี้ที่เราเดินนะครับแล้วก็คือเดินซอยสุกร1ยาวมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงตรงนี้นี่ถ้าเราเดินไปตรงนี้ย้อนกลับไปก็จะเป็น MRT หัวลำโพงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวซันจะเดินไปทางนี้ต่อ เราจะเดิน อันนี้จะเป็นถนนพระราม4นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็คือจะมีแบบร้านอาหารร้านบาร์อะไรต่างๆอยู่นะ เดี๋ยวลองเดินดู เพิ่งจริงๆอ่ะเพิ่งบ่าย 3:30นะมันยังไม่ได้มืดมากนะทุกคนแต่ว่า มันจะ feel แบบ <laughs> ฝนมามันก็เลยว่าดูมืดๆดูอึมครึมนิดหน่อย นี่เขาบอกว่าในเนี้ย ในซอยเนี้ย มีคาเฟ่แต่ว่าโอ้ <laughs> อ๋อนี่ หรือว่า พอเราก็ต้องเข้าตรงนี้แหละ ร้านขายยา ให้ feel แบบ จีนๆนะ อ๋อด้านหน้านั้นเขาก็มี เดี๋ยวข้ามไปทางนู้นดีกว่าเนาะทุกคน โอ้ยด้านนี้ก็มีร้านของกินนะครับเป็นเจ๊เองก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณหมูสะเต๊ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าซอยนี้ อันนี้คือซอยนานานะ อ๋อตรงนู้นถ้าเราเดินไปอีกนิดนึง ก็คือเป็นแบบรถไฟฟ้าวัดมังกรนะนี่เราจะมาซอยนานาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบแวะไปร้านกาแฟ ก็คือกินกาแฟให้ตาค้างกันไปเลย เนาะ คือแถวนี้เขาจะเปิดกันช่วงค่ำๆนะเพราะว่าเขาจะเป็นร้านกาแฟด้วยเป็นบาร์ด้วยเอออันนี้เป็นแบบร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ เราเดินมาอันนี้คืออยู่ที่ซอยนานานะครับอันนี้ร้านบาร์อะไรต่างๆเยอะมากแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งบ่าย 3:30เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้เลยนะกันทุกคน เดี๋ยวเข้าไปในซอย ไปดูรู้สึกว่าซอยนี้เขาก็จะมีเป็นแบบ ร้านค้าเยอะนะ อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ก็ร้านเป็นร้านแบบน่ารักน่ารักร้านขายของ วิ feel ดีเนาะ เหมือนแบบบรรยากาศมันดีมากเลยอะ เฮ้ย น่ารักดี ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในซอยนะครับอันนี้คือเป็นซอยเล็กๆนะ เนี่ยมันจะมีแบบบรรยากาศ ซอยอยู่ นี่หลังจากที่เราเดินมาด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปในซอยนี้นะฮะ มันแถวนี้ทำเป็นแบบอันนั้นได้หมดเลยนะเป็นร้านกาแฟเป็นเหมือนแบบทรงวาดอะที่เขาทำเป็นแบบเล็กๆอุ้ย ร้านกาแฟ นี่ไงร้านกาแฟแบบน่ารักจังเลยนี่ร้านนี้ โอ้ แวะกินก่อนไหมปิด6 โมง เฮ้ยไป ก่อนจะเข้าร้านกาแฟไปดูน้องแมวกันน้องแมว เมียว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  เมียวเมียว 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 แมว แมวแมว น้องแมว <laughs> น้องแมว มาเร็ว ดูยิ่งด้วยนะ เหมือนยิ่งนะเหมือนยิ่งนะ น้องแมว มาแตะมือหน่อย น้องบอกสวบได้ไหมไม่แตะแต่สวบได้ไหม แมวส้ม อ๋อ ไม่มีหรอมั้ง อันนี้เป็นแบบร้านฝังเข็ม อ๋อเมื่อกี้ก็คือเป็นร้านที่เรา ผ่านมา หมดแล้วอันนี้ถนนใหญ่ อ๋อถ้าเดินออกไปก็จะเป็นถนนใหญ่ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ไง ไป หากิน เมื่อกี้กินกาแฟมะพร้าวไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปกินกาแฟส้ม ดีกว่า ไปกินเป็นกาแฟ <laughs> น้องแมวน้องแมว น้องยังไม่เล่นกับพี่เลยมา <laughs> นี่ไง ร้าน อุ้ยเขามีแบบหลายชั้นนะทุกคน อ๋อเนี่ยมี3ชั้นเราเดี๋ยวไปกินกาแฟกันก่อน 10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นโอ้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3นะครับเป็นชั้นบนสุดนะครับ อันนี้อ๋อเรานึกว่าข้างหลังมันจะเป็นแบบว่านั่นอันนี้มันเป็นประตูกระจกนะก็เลยสะท้อนด้านหลังมานะฮะนี่ถ้าใครมาก็คือเนี่ยแบบนั่งข้างชั้น3จะไม่มีเสียงเพลงนะชั้น3ก็คือแบบนั่งสบายๆน่ารักดีเนาะ เป็นคาเฟ่ที่น่ารักอ่ะ นี่เห็นไหม สามารถมานั่งได้ ก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์ อ๋ออยู่ไม่ไกลจากวัดอันนี้นะ อยู่ไม่ไกลจาก MRT แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากวัดไตรมิตรนะครับ บรรยากาศประมาณนี้ทุกคนน่ารักดีอ่ะ นี่ลองแวะมา นั่งดื่มกาแฟมาอะไรต่างๆได้ครับทุกคน นี่เราก็ได้กาแฟเป็นกาแฟน้ำมะพร้าวนะครับอร่อยดี กินมะพร้าวหอม เดี๋ยวลงไปชั้น2ทุกคนตอนนี้ก็คือเราเดินออกมาจากคาเฟ่แล้วนะครับถ้าสำหรับใครจะมาแล้วก็อยากได้วิวว่างๆที่เหมือนที่ซันมาเนี่ยแนะนำให้มาวันธรรมดานะครับก็คือจะเป็นว่างทั้งวันนะแล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาให้มาตอนเช้าเพราะถ้าเสาร์อาทิตย์ตอนบ่ายอ่ะคนจะเยอะนะฮะเราอาจจะแบบวิวถ่ายรูปเราอาจจะได้ไม่เยอะนะอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศ ฟินดีเนาะมันเป็นแบบว่า น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยอันนี้คือร้านนี้ก็จะเป็นแบบร้านขายของ เป็นขายแบบของใช้อะไรทั่วไปนี่บรรยากาศประมาณนี้ ตอนนี้ก็คือเดินออกมาจากซอยนานาแล้วนะครับเราก็จะ เดินไปทางเดิม นี่ถนนพระรามที่4คือถ้าเราเดินตรงไปเนี่ยก็คือจะเป็น MRT หัวลำโพงนะครับแต่ถ้าเดินย้อนหลังเราไปเนี่ยก็จะเป็น MRT วัดมังกร คือแถวเนี้ย ซอยนานาร้านบาร์เยอะบาร์แบบนั่งชิลๆมานั่งแบบดื่มมานั่งดื่มมานั่ง drink นะแล้วก็มานั่งแบบสนทนาพูดคุยอะไรเงี้ย ก็คือมันจะแบบเพลงเบาๆคลอๆไม่ได้แบบโอ้โหเป็นผับอะไรขนาดนั้นเนาะ นั่งชิลๆนี่เมื่อสักครู่เข้าตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าใครมานี่คือออกมาจากรถไฟฟ้า MRT หัวลำโพงปุ๊บเดินตรงมานะครับเข้าซอยนี้เลยเมื่อกี้นี่ซอยมันอยู่ตรงนี้จริงๆใกล้ๆเองนะ <laughs> แต่ว่าเราเดินอ้อมไปนู้นไง เราเดินดูบรรยากาศ ไปเดินต่อ เราจะเดินย้อนกลับไปทาง รถไฟฟ้า MRT หัวลำโพงนะครับนี่ก็ร้านกาแฟเหมือนกันแต่ตรงนั้นน่ะแต่ว่าไม่กินแล้ววันนี้กิน2แก้วแล้ว คือข้าวไม่ค่อยกินกินแต่กาแฟผอมแล้วมั้งวันนี้ โอ้ดูเห็นไหม นี่เมื่อสักครู่เรามาจากซอยนี้ ซอยสุกร เดี๋ยวเดินตรงไป อุ้ยซอยนี้ก็ น่ารักน่ารัก อุ้ยมันมีแบบซอยมันมีร้าน บาร์ด้านในด้วยอ่ะ นี่เลยนะครับทุกคนหลังจากที่เราเดินเล่นมาเนี่ยถ้าเราเดินตรงไปก็จะเป็น MRT หัวลำโพงประตู1นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบร้านกาแฟนางเงือกนะแล้วก็อยู่ด้านในนู่น เห็นไหมแล้วเขาก็จะมีถ้าเราเดินเข้าไปด้านในจะเป็นวัดไตรมิตรนะครับที่สันพาเดินเล่นแล้วก็ซอยสุกร1สุกร2นี่ก็จะมีแบบร้านของกินร้านข้าวร้านอะไรเงี้ยแบบเยอะแยะเลยแล้วแต่ว่าใครอยากกินอะไรก็ลองแวะเข้าไปดูได้นะฮะอันนี้เดี๋ยวแบบพาเดินดูนิดหน่อยตรงนี้นะฮะ เห็นไหม ร้านคาเฟ่แบบเยอะแยะเลย เอ๊ะตรงนั้นเขามีอะไรกินหรือเปล่า <laughs> เดินเล่นๆเดี๋ยวข้ามไปทางนู้นดีกว่าไม่มีรถ อุ้ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นคาเฟ่เหมือนกันคาเฟ่เขาน่ารักนะ ชื่อว่าหม่องนี่ <laughs> หม่องนี่หม่องนี่ก็คือตรงนี้หรือเปล่านี่มีแบบว่า น่ากินจ้ะข้าวเม่า อ๋อมันเป็นข้าวเม่า โมจิทาโร่นี่ อันนี้คือเป็นช่วงค่ำละเนี่ยร้านน้ำเยอะมากใครจะมากินแถวนี้เนี่ยคือมีแต่ร้านน้ำมีแต่ร้านของกินทั้งนั้นเลย ยาวๆเลย น้ำเราไม่กินแล้วนะ เราก็จะหาของกิน เอ๊ะ นู่นวัดไตรมิตรกำลังสวยเลยวัดไตรมิตรนี่ร้านอันนี้ก็มี อยู่ตรงนี้เห็นนะ เดินข้ามไปทางนี้ อันนี้คือคลองพดุงนะครับ คลองพดุงแล้วก็ หัวลำโพงเราไปเดินเล่นหัวลำโพงกันไหม สักหน่อย